งไปวิ่งวิ่งวิ่ง
น่าจะเป็นอะไร
เข้าใช่ปะ
อยู่
แล้วประเด็นคือยาก็จะหมดนะจ๊ะ
ตลกอะตอนนั้นหมอมีเป็นมือ เดี๋ยว
ตาย โอเค พี่ช่วยได้ละ พี่ขอโทษ
รูปสรุปเบอร์สี่ชื่ออะไรกันเนี่ย
ก็ไม่รู้
พี่ขอโทษนะฟ้า
หนูชื่อเจนมากับน้องอีก็มากับโบ
แล้วมันรู้ โอ้ย ไปกวนดู
ไม่รู้มันคือใคร
แล้วมันเรียกแกว่าอีจุ๊บ
แต่ชื่อคุ้นๆอะ
งง
ไม่ เขาบอก
ด่าเลยอีดอก
งง
เขาได้ยินเธอ เขาได้ยินไม่ใช่อย่างนั้นเขาได้ยินฟ้างเรียกจุ๊กจุ๊กจุ๊กเขาก็เรียกว่าจุ๊กจุ๊กคนอะไรชื่อจุ๊ก หนูนี่เข้าใจยากจัง เข้าใจ
ไม่ชื่อมันคุ้นๆมาก
อ๋อ ลองถามดูสิ พิมพ์ถามดู
ฟังพิมพ์ดิ
นี่อันนี้มาศพตรงนี้ศพข้างหลังบ้าน
เพิ่งเห็นแต่เห็นเขาเรียกเขาแต่เห็นเขาพิมพ์ว่าอีจุ๊บอะ อะไรดีพี่
เออใช่เออใช่
เขา
ใช่
เหมือน
เรียก
เขาพิมพ์ว่าอีจุ๊บ
สนิทมาก
เขาได้ยินหนูพูด
ใช่แต่ว่า ก็งงว่าทำไมต้องแบบ เรียกว่าอีด้วยแต่ไม่รู้ว่าสนิทกับเพื่อนไหมไง
ลองดูลองดูลองถาม
จะถาม
พิมพ์ถามเอา นี่ยาอยู่ตรงนี้นะ
ชื่อเหมือนแบบเปียว
แต่ตอนนั้นถามไปแล้วเขาบอกชื่อคน
หรือเปล่า มันออกยังไง
มันอยู่ไหนกันหมดอะ เหลือ10ตัว ยังไม่ออก ถ้ามันออกมันจะขึ้นเป็น เฮ้ย อยู่บนเขา น้อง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 เข้ามาก่อน น้องน้องอย่าไปอยู่ตรงนั้น น้องไปอยู่ในบ้านไป
ลบลบ บ้านตรงข้ามพี่บ้านตรงข้าม
พี่ไม่เห็น
บ้านตรงข้ามเห็นจุดขาวตัวนึง บ้านตรงข้ามอ
เดี๋ยว
ยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลยชุดขาว
พี่ขึ้นไปบนบ้านดีกว่า
จุบขึ้นไปบนบ้านด้วย
เดี๋ยวนะ เราต้องเข้าวงก่อนสิ เดี๋ยวพี่หาทางเข้าวงก่อน ขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะเข้าวงไปก่อน น้องอยู่ตรงนี้นะ อยู่หลังบ้านตรงนี้ไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาเด้อ
ได้ มันก็ยิงคนอื่นอยู่ มันยังไม่สนใจ
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมันอยู่หลังต้นไม้
เดี๋ยวพี่เอารถมา
ยิงเลยยิง
โอ้น้องเก่งมาก อยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้น้องยิงมันตรงไหน มาร์กหน่อย
ชื่อ
ยิงตรงที่มันน็อกอะ
อะไรวะ เฮ้ยมัน
หลังต้นไม้
เบอร์สี่มัน
เดี๋ยวดูให้ชื่อกายเฮ้ย
น้องต้องบอกทิศข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะมันคือ
ชื่อทายกาย
ไม่น่าใช่
ชื่อทายกาย
มาแล้วมัน โอเค บ่ด่าแม่นะ
น้องช่วยพี่ยิงรถหน่อยไม่ให้มันใช้รถ สวย เดี๋ยววงจะบีบแล้วน้องลงหน้าต่างมา
เดี๋ยวนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าวง น้องปั๊มยาขวดน้ำเยอะๆ
อะไรอ่ะ มีเลือดด้วย อะไรอ่ะ
ปั๊มยาขวดน้ำเลยนะ
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวมาเอากับพี่ น้องยิงมัน
ไม่ไหน ว้าย
เอาน้อง
กดผิด
โอ้สวย น้องมาอยู่หลังรถ น้อง พี่ขอโทษ น้องกระโดด
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาคืนให้
แต่ฉันงงมากเลยว่ามันชื่ออะไรเบอร์สี่
น้องก็โดดลงรถเหรอเมื่อกี้
ใช่กดผิด
โอ้ยเกือบตาย
เอง
เหลืออีกตัวหนึ่งที่ยิงพี่ตรงนั้น แถวนี้มีรถไหมเนี่ย มันยิงพี่จากตรงนี้ อ้าว
ชนะ
<laughs>